ความมืดของวัดวัตะวนไม่เหมือนความมืดแห่งดินฟ้าอากาศผิดกันอยู่มากมายความมืดของดินฟ้าอากาศนั้นนั้นมีมืดมีสว่างผัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัตวนภายในจิตใจของสัตว์โลกทั่วๆไป เป็นความมืดอ,อยู่อย่างนั้นโดยสม่ำเสมอไม่ปรากฏว่ามีความสว่างสวายเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนอย่างดินฟ้าอากาศนั่นเลยเพราะนั้นอนาศาสตร์ที่มาเกิดจึงมาเกิดด้วยความมืดอ,อยู่ด้วยความมืด ตายไปด้วยความมืดแล้วไปเกิดอีกก็ด้วยความมืดมเพราะอนไรถึงว่าม,มืดมืดเพราะไม่รู้มาเกิดก่อนจะมาเกิดก็ก็ไม่ทราบมาจะไปเกิดที่ใดกลิ้งไปอย่างนั้นอ่ะเหมือนฟูตบอลอะไรทำนองนั้นแล้วแต่กรรมจะพาไปท่านึง กล่าวไว้ว่ากำลังสเตยุพัทธ,ธติะดีดังหินับปณีตังการเป็นเครื่องจำแนกแจกัตว์ให้ประณีตหรือเหลวซามต่างกันหากว่าเราไม่มาเกิดด้วยความสว่างสวัด้วยความเข้าด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกับเราเคยไปสู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทาง เราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปสู่ที่อื่นก็เรารู้กลุยหมายป้ายทางอยู่แล้วเราก็ไม่ลำบากไปไม่ผิดแต่นี้นั่นเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าลไม่ทราบก,กี่ครั้งกี่หนกี่พบกี่ถ่าย กี่กาเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่มันสับปนละคนอยู่ภายในมนุษย์แต่ละคนละคนภายในสัตว์แต่ละลายละลายจนนับไม่ท้่วเพียงรายเดียวเท่านั้นน่ะที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ําๆำซักซาบในความเกิดตายของตัวเองแต่เราก็ไม่ทราบได้ว่าเคยเกิดเป็นอะไรบ้างอยู่สถานที่ใดบ้าง เป็นกําเนิดอ,อะไรบ้างได้รับความสุขคำทุกขนาดไหนบ้างมีอายุยืนนานขนาดไหนเป็นเรื่องที่จําไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เลยก็ได้เพราะมันจําไม่ได้ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเพี้ยนแต่นี้มันจําไม่ได้อะเลยทั้งทั้งติด เราเป็นตัวการแต่และคนละคนถ้าจะนำเรื่องการเกิดตายออกมาสู่ตลาดโลกนี้แล้วมันรู้สึกจะเต็มโลกเนี่ยเพียงเรื่องของคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวก็ดีไปไหนเหยียบย่ำตั้งแต่ป่าปชาตป่าชาของตัวเองเท่านั้นแล้วคนนั้นก็เกิดคนนี้ก็ตาย สับปนและคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่าช้าของสัรโลกผู้มืดบอดมีหรอือไม่มีตายทำต้มารับสาตา,า,ายทับตายผมทั้งเขาทั้งเรามันเป็นแบบเดียวกันมาด้วยความมืดบอดที่ไม่เข้าใจตนเองเลยไม่เข้าใจเรื่องของตัวเองเลยนี่มันเป็นทำนองเดียวกันนี้มันเต็มโลกเต็อมสงสารแล้วสถา,านที่ใดจะมาเหยียบป่าช้าของเขาและของเราเหล่านั้น มันเป็นไปได้หรือมันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงแห่งธรรมที่ท่านสอนไม่แล้วถึงเรียกว,ว่าความมืดบอดมันเป็นอย่างนี้ทั้งที่รู้อยู่มันก็กัแต่ว่ารู้อยู่เท่านั้นรู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไหรหรือมีความสุขความจบายยังไง ในการที่ผ่านมาแล้วในพบกําหนดที่ผ่านมาแล้วพบนั้นพบนั้นพบนั้น,น,นไม่ทางไม่มากก็พอจําได้บางเล็กน้อยกับเพางชั่วพอที่จะพูดได้ว่าอ,อ๋อสว่างมาหน่อยฮะบอกเห็นนั้นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่ามาได้ด้วยไงแล้วทําไมถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นดั่งตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนทึงมาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่เราไม่ทราบ เหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็นอย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดีเหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมีทีนี่เราไม่รู้แล้วที่นี้เราจะเอาความไม่รู้นี่ว่าเราไม่เคยเกิดเราไม่เคยตา,ายมายืนยันอย่างนี้มาลบล้างความจริงกระน,นั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ถ้ามันไม่จริงทานมันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอด เราทราบตามความริงนั้นนี่เราไม่ทราบเวลามาก็อาศัยกรรมขึ้นอม่างเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็โดยอํานาจวาสนาที่เคยได้สั่งสมไว้แล้วตั้งแต่บุพเพชาติเป็นลําดับาับมาแล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายัางมีอยู่ภายในจิตใจมันดนบันดาลให้พบศาสนาธรรมอันเป็นประทีปดวงไฟ สองแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วเพื่อจะดละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรและบำเพ็ญในสิ่งที่ควรส่งเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของตอนแล้วให้มีความจเจริญยิ่งขึ้นเพอในการข้างหน้าแม้เราจะไม่มีความสามารถที่จะแทงทะลุผุโปร่งไป ในภพชาตินั้นๆก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทนะลุเป็นผู้พาพาเก้าไปเป็นผู้พยุงเป็นผู้ชักจูงหรือเป็นผู้สนับสนุนให้เราไปท่านจึงให้เชื่อกรรมเพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเอง,เ,องเราต้องเชื่อกรมถ้าสามารถแล้วควมากร,รมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน แต่ว่ากิริยาที่ทําในอัตภาพคือท่านพ้นไปแล้วนั้นนับแต่ขณะที่พ้นไปแล้วคาว่ากรรมก็ไม่สามารถที่จะเหยียบย่ำทำลายจิตใจของท่งานได้อีกต่อไปจึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านผู้เช่นนั้นแล้วแต่เรานี้ไม่ยังไม่มีความสามารถขนาะนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดีเพื่อเป็นเครื่องสนับสน,นุนเป็นเข็มยทิศอันดีงามเป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้อาศัยเกาะไปกับสิ่งที่ดีนั้น ท่านจึงสอนให้บำเพ็ญความดีนี่หลักใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะสารโลกอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้นเมื่อกิริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใดการสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้นเนี่ยแล้วเมื่อการสร้างกรรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในตัวเราผู้สร้างผู้ทําอยู่อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริง เวลาความจริงนี่เราเป็นผู้ชื่อกมเราที่นด้อุตสาหพยายามที่จะยากลําบากขนาดไหนก็ตามดังที่เราทั้งหลายเราบาเพ็ญกันอยู่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม่ว่าผู้คณะศรัทธาทั้งหลายที่มาก็ต้องมีความลําบากต้องฝ่าฟื้นเพราะอยากดีอยากรู้อยากได้ของดี ซึ่งเป็นทางที่ชอบตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้วิริยะวิริยะมีความเท่าเพียรขันติความอดความทนบึกบุญอุสาหพยายามอยู่เช่นนั้นอว่าสิบมีครูเราจะได้อาศัยอันนี้แหละเป็นเครื่องพยุงจิตใจของเราให้เข้าสู่ระดับมันสูงจะเป็นความสว่างไปด้วยอำนาจแห่งกุศล กุศลนี้พาให้สว่างไปหากเรามีความสามารถที่จะทำแสงสว่างคือปัญญายาณให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเราในาาานี้ก็ยิ่งดียิ่งจะประจักษ์เทียกว่าสว่างไปอย่างเต็มที่เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเป็นผู้สว่าง แทงทะลุกูกรงไปหมดไม่มีอะไรเหลือที่จะปิดบางได้ตามหลักธรรมท่านว่าไว้สี่แยกเป็นสีแน่แขนงสี่ประเภทตโมตะมะปรายโนทั้งมืดมาทั้งมืดไปนี่อัน,น,นตโมโชติปรายโนมืดมาแต่สว่างไป โชติโชติปราญโนทั้งสว่างมาทั้งสว่างไปนี่หมายถึงความสว่างเมื่อุศลด้นเลกการประพฤติตัวคำว่ามืดมามืด,มมดไปนั่นก็มาเกิดก็สักแต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ร่างเป็นมนุษย์จิตใจที่จะไปต่อบุญต่อกุศสนเชื่อต่อบากต่อบุญนั้นไม่มีเลยเรียกว่ามืดมาก็มืดมาอย่างนั้นดูก็มืดดูไปก็มืดไป หาสิ่งที่จะสมหวังไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งๆท,ที่ก็หวังอยู่ภายในใจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความหวังนั้นไม่มีเพราะมืดมามืดไปผูป้ม,มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทําความตรวาเสียหายไม่ดีไม่งามมาแต่ก่อนแล้วพอรู้สุกตัวแล้วกลับตัวประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อ่ว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไปอ ผู้สว่างมาและสว่างไปโชติโชติปรายโนหมายถึงเวลาม,มาเกิดตั้งแต่เริ่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็พยายามทำแต่ความดีเรื่อยมาจนกระทั่งอวสานแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นเลหมืดมาสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่แยกมันได้หลายประเภทนี่แสดงแต่ียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายไม่ใช่ว่าจะแจงพปทุกแหนงแสดงตั้ง แต่เพียงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นำไปพิจรารณาคำว่ามืดนั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะกิเลสตัณหาอาสะวะมืดเพราะบาปอกุศลคำว่าสว่างนั้นสว่างเพราะธรรมคือคุณธรรมคุณงามความดีมีฐานศีลภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ถ้าคุณธรรมเหล่านี้มีมากก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันาชาติ ตัดขาดจากวัตะพลทั้งหลายให้พ้นไปได้ในประจักษ์กติใจตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวงทั้งหลายเป็นพ้นเห็นประจักษ์ภายในจ,จ,จิตใจนี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านล่นนี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ไม่มีในท่านผู้เป็นเช่นนั้นสําหรับเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายี่เป็นผู้แบบแบปัญหาทั้งหมด จึงเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้อยู่ภายในจิตใจของเราฉะนั้นจึงต้องหนักไปอ,อยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกันเพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคําว่าปัญหาต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลสมีอยู่มากน้อยภา,ายในใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างปัญหาขึ้นมาก็ต้องทําให้เกิดความทุกข์ความลาบากเจ็บตนในภพคาน,นั้นๆอยู่โดยดี ถึงจะไม่มีมากคําว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการเมื่อผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวกภายในจิตใจเช่นเดียวกันนักปาทั้งหลายท่านจึงนตำาหนิงที่เราเป็นชาติที่เหมาะสมและอยู่ในวาระอยู่ในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วยสกุลากายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาก็ดีจิตใจก็ไม่เป็นไม่บาเสียจีิตได้มาประพฤตริรงมจริ การปฏิบัติศีลธรรมรักษา,า,า,าศีล้าธรรมนี่จึงชือว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลําดับลาดับคําว่าการส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุงต้องจเจริญขึ้นโดยลําดับลำดับอะไรก็ตามเมื่อรับการบำรุงย่อมจะมีความจเจริญนุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญ,ญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ตนน้นไม้ก็ยังต้องเติบโตจเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าขาดการมำรมุงเชียสิ่งนั่นเป็นสิ่งที่จะเจริญได้และเสื่อมได้มันก็มีทางเสื่อมได้เหมือนกันจิตใจเราร้องหาความเทวยเหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจเราร้องหาความเที่ยเหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากดกีให้พ้นไปได้ถ้าพอจะดีไปได้นสะถฐานที่ใด หรือผู้ใดที่จะพอปวดเปื้องความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตอนให้ใหออก,ออกได้หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ปวด่วยก็อยากจะให้ใบพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปื้องแต่นี้ต่างคนต่างจําเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากันจะยกขอาของคนอื่นมาราบอีกก็ไม่ได้จะไปแบง่งหนักแบ่งเบาให้คนอื่นก็ไม่ได้เพราะต่างคนต่างมีมีตั้งแต่บุบายช่วยสอนเงินไปแล้วนั่นนี่เราพอจะทราบได้ว่าจิตนี้มีความ ร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอและจากตัวเองนั่นแหละโดยเฉพาะแล้วเราจะหาอุบายวิธีใดสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจให้ได้สมความมุ่งหมายของใจที่ต้องการความตกเหตุใดใจจึงต้องการความสุขเพราะใจมีแต่ความทุกข์คอยบีบพั้นอยู่เรื่อยๆมาบางทีก็มากบางทีก็น้อยอย่างไรก็ตามก็ไมไ่พ้นจาก ทาระไม่พ้นจากสิ่งที่กดทั่วจิตใจอันเป็นเรื่องของทุกข์นั้นเลยก็มีเราเท่านั้นที่จะพยายามปลดเปลื้องสิ่งที่กดขี่บังคับจิตใจให้มีความสะดวกสบายเฉพาะอย่างยิ่งมีความสงบเย็นใจในขณะที่ภาวนามีสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจและพยายามแก้ไขก็โดยลำหนักความต้องการของใจนั้นก็จะปรากฏขึ้นเรื่อย รากฏผลรือเป็นความสุขความสบายเป็นเอยนี่สมกับว่าใจมีเจ้าของเมื่ออยากร้องหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยเช่นเดียวกับผัดวิ่งเข้ามาหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยมีสุนักเป็นต้นมีใครจะกัดหรือใครจะฆ่าจะตีนวิ่งเข้ามาพึ่งเจ้าของอนี่จิใตใจก็เป็นสมบัติอันหนึ่งของเราเอซึ่งเราจะต้องช่วยเหลือพิจารณาแก้ไขดัดแบบแปลง ถ้าอยู่ในความปลอดภัยอย่างน้อยกับความปลอดภัยมากกว่านั้นกับความใจเิญนก้าวหน้าขึ้นไปโดยลำหนักด้วยการประกอบคุณงามความดีออย่างไรเราก็จะต้องได้พึ่งเราอยู่โดยดีอัตตาหิตโนนาโผลนี้จะพ้นไปไม่ได้ในเวลาที่ขับเขา้าที่ขับขันพ่อก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นแม่ยกไว้ไม่ปฏิเสธ แต่ไม่อาจสามารถที่จะปลดเลื่องไม่อาจสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่จําเป็นโดยเฉพาะตัวแทๆ้ๆไม่ว่าพ่อแม่หรือใครๆทั้งหมดท่านก็เป็นเหมือนเรานี่เราก็เป็นเหมือนท่านถ้ะท่านจริงว่าอัตตาเหตุโนนาโถจงต้องรีบพยายามช่วยตัวเองยกตัวเองหนักเบาขนาดไหนหช่างตัวงยกดูตั้งแต่บัดนี้เป็นยังไงจะยกพอยกไหวไหม จะยกตัวพอไหวไหมจากทุกจากความลําบากลําบนจากความกระทบกระเทือนในระหว่างกายกับจิตเออเช่นเ,เกิดความเจ็บไข้ได้ปวดขึ้นมาหนักเข้ามาหนักเข้ามาเป็นไงจะยกไหวไหมสติปัญญาเราจะยกไหวไหมความเฉลียวขนาดสามารถเป็นแค่ไหนที่จะหลบปีกปีกตัวได้จากความทุกข์ที่ประดังกันเข้ามารอบตัวนี่เออไม่ว่าข้างบนข้างล่างรอบตัวมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ฟืนแต่ไฟเราจะมีอุบายวิธี อย่างไรบ้างจะพอสู้ไหวไหมนี่เราพยายามตวงยกตวงเจ้าของทดสอบเจ้าของเทียบเคียงเหตุผลเจ้าของว่าเป็นยังไงพอไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมตั้งแต่บัดนี้เรื่อยๆไปนี่เรียกว่าอัตหิจน,นาโถพยายามช่วยตัวเองอย่างนี้จนกระทั่งเป็นที่แน่ใจพอแน่ใจแล้วปัญหาแล้วนี่ตกไปหมดเลยนัะนี่เราเรียกว่าช่วยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีปัญหาช่วยโดยทาง ิตภาวนาพิจารณาตเป็นอย่างนี้เพราะทาระอันนี้หนักมากค่าศึกอันนี้หนักมากยิ่งกว่าค่าศึกใดค่าศึกในธาตในขันธ์ถึงวาระจะไปจริงๆโอ้โหขย่าให้สะเทือนหมดทั้งร่างกายและจิตใจเป็นไฟไปตามกันหมดทีเดียวถ้ามีเครื่องดับไฟอยู่ภายในจิตคือสติปัญญาสามารถพิจารณารอบพอบให้เห็นเหตุเห็นผลแยก ส่วนบางส่วนออกหน้ยังชัดเจนประจักษ์ภายในใจผู้นั้นแหละคือว่าอัจฉริสนูนาโถได้เต็มผูไม่ลอดร้อนอยกไม่ไหวอ่ะเหลือส่วนที่ยกไม่ไหวก็ทิ้งซะทีนั่นอันไหนที่ยกไหวแล้วอ้ากิเน่ะยกด้วยสติปัญญาไหวผ่านนั่นอันไหนที่ยกไม่ไหวธาตุขันมันหนักพราราฮเวปัญจักขันธาพาระพาร,ระหา้าโลจะปุขโรพาระอัน ขันธ์่านเป็นภาระอันหนักนะนพี่นะด้วยปัญญาแล้วปล่อยมันถึงขาจะปล่อยปล่อยด้วยกันทุกคนจะหึงหวงไว้ไม่ได้ปล่อยให้ปล่อยด้วยปัญญาอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงห่วงก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากจะสร้างความทุกข์ขึ้นแต่เจ้าของ,ของเถย่อเพาะฝืนเหตุฝืนผลฝืนหลักความจริงการปล่อยลงด้วยปัญญาให้เห็นตามความจริงปล่อยตามสภาพแห่งความจริงนั่นแหละคือทางเดินของสติทางเดินของปัญญาเป็นทางราบรื่นของจักที่จะไปอย่าง ไม่อะไรหายไม่อะไรไม่ห่วงใหญ่เรียกว่าหายห่วงนี่ช่วยเจ้าของให้ช่วยอย่างนี้เอาบายช่วยอย่างนี้พยายามช่วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังที่เราได้เคยช่วยตัวเองมาโดยลําดับอันไหนที่ขัดข้องข้อ,ขอ,ขอไหนอาศัยอุบายอุบายการมาเป็นเครื่องสนับสนุนสติปัญญาเราเรายังไม่เข้าใจที่ตรงไหนก็าอาศัยท่านแนะนําเราเราก็ได้อุบายนั้นเข้ามา เป็นเครื่องมือแล้วดําเนินงานคือการพิจารณาของเราให้เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่มีอยู่กับตนทําไมจะไม่รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันสิ่งที่มีอยู่กับเราอย่างอื่นเรายังพอเข้าใจซึ่งนอกประจากตัวของเราเรายังพอเข้าใจทําไมสิ่งที่อยู่ในตัวของเราคือรูปคือกายคือจิตซึ่งเกี่ยวข้องกันอยู่กระทบกระเทือนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นข้าศึกกันอยู่ตลอดเวลาทําไมเราจะไม่เข้าใจเราจะแยกกันไม่ออกเราจะยอมให้สิ่งนี้ทับกันเหรือ กรกระทบกระเทือนกันหรือทับถมกันให้แ,แลหลกลระียัดไปหรือมันไม่สมควรอย่างนั้นเราเป็นเจ้าของเราต้องพิจารณาแยกแยะออกหาทางหลีลกหลบภัยได้ด้วยปัญญานั่นคือว่าอัตตาหิตนโนนาโถไม่ผิดนี่แหละทําบทนี้มีความจําเป็นอย่างนี้ยิ่งเข้าตาจนเท่าไหร่อัตตาหิตนูนาโถจะมาทันเทีเยไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่จะ ที่จะหวังให้ช่วยเราเรายังหวังอย่างนั้นแสดงว่าจะก่อความเดือ,รอดร้อนให้แก่เรามากมาเราไม่หวังทั้งหมดหาทุพพูดไม่ะมาทเราพูดตามความจริงพ่อก็พ่อขอให้นั่งอยู่สมายาเดองของพ่อของแม่ของแม่ญาติวงช้ามีภรรยาก็ให้อยู่ตามสภาพของสิ่งนั้นๆในขณะนั้นจับปกังวลวุ่นวายไม่ได้จะผิดจับจากหลักอัตฉริตสนูนาอาโข ตนกำลังจะยกตนแต่ให้คนอื่นมายกแล้วคว้าจากคนอื่นนี่ยุ่งไปใหญ่เลยพึ่งตนเองไม่ได้นั่นนะยิ่งเสียหลักถ้าเป็นเรือแล้วก็จมฉะงนั้นเพื่อความถูกต้องถึงวาระจาเป็นเข้ามาจริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยวานไว้ตามเป็นจริงสิ่งใดสิ่งใดก็ทราบแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้ปล่อยตามสภาพเราจะไปขวางเวลาน่้นเที่ยวเรา,เราจะไป ขวางเรือต่อยให้มันหลไปอันนี้เหมือนกันคติธรรมชาติคติธรรมนานี่เป็นเรื่องใหญ่โตเราต้องทราบเื้องปัญญาต่อยวางไว้ตามเป็นจริงเราก็ผ่านได้อย่างสบายหายห่วงเหย่่ออัตตาหิตโนนาโถผู้ยังไม่เข้าใจธรรมอัตตาหิตโนนาโถนีกรุณาพิจารณาให้ดีนี่เป็นทมขั้นสูงไปโดยลำดับ ส่วนขั้นตะขั้นต่ำทำทั่วทั่วไปนั้นอธัยจนุนาขอตอนเป็นที่พึ่งของตนนั้นแม้แต่คนใช้ถ้าไม่ดีแล้วตัวเองไม่ดีแล้วจะไปให้ใครช่วยได้ล่ะนะ <Yeah. S 2> ไปอยู่อาศัยกับใครกอตัวต้องเป็นคนดีบอกนอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงฝา่าฝืนเป็นคนขยันหมั่นเพียรเนี่ยถ้าตัวมีมีควรเป็นที่พึ่งของตัวได้พอเป็นที่มั่นใจตัวได้คนอื่นก็สงสารคนอื่นก็ช่วย เหลือได้ถ้าตนของตนไม่มีแก่ใจที่จะพึ่งตนได้สักอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็เท่าเดิมนี่อันนี้ส่วนก็รทาธรรมะภายในก็เหมือนกันอย่างนั้นเราพร้อมอยู่เสมอที่จะรับจากฟังจากปฏิบัติตนแก้ไขตนเมื่อได้รับโอวาทจากครูจากอาจารย์จากธรรมในบทต่างๆหรือสูตรต่างๆคำพีต่างๆเี่ยพร้อมที่จะดําเนินตนไปตามหลักธรรมนั้นๆนี่ือว่าเราเป็นเครื่องมือของเราก็พร้อมเสมอพอพึ่งตนเองได้ด้วยเครื่องมือ พึ่งตนเองได้ด้วยการปฏิบัติพึ่งตนเองได้ด้วยสติปัญญาลูดท้นเป็นำน้ำดับด้วยการพึ่งตนเองหนักใหญ่เป็นอย่างนั้นสร้างความสว่างสร้างขึ้นที่ใจเพราะความมืดมันอยู่ที่ใจอากาศมืดเดี๋ยวนี้มืดมันพรุ่งนี้สว่างขึ้นมาได้จิตมืดมันสว่างไม่ได้ถ้าไม่แก้ไม่ตามไฟคือสติปัญญารัทธาความเพียรเข้าไปหาจิต จิตจะหาความสว่างไม่ได้เพราะจิตไม่ใช่ดวงอาทิตย์จิตเป็นจิตจะสว่างด้วยปัญญาเราต้องพยายามสร้างความสว่างขึ้นภายในจิตอ้าวที่จะมืดมาค่อยสว่างไปะหรือสว่างอยู่สว่างไปเป็นสุข,ขโตขอให้ทุกท่านนำปพิรณาการแสดงธรรมก็เห็นทุกข์จึงขอุติเพียงเท่านี้